สวัสดีครับ ผมพีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ที่มีความฝันที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศนะครับ แล้วก็งานเรือสำราญนะครับ คลิปในวันนี้นะครับ ผมจะมา แชร์ประสบการณ์นะครับ จะมาเล่านะครับ ในเรื่องของวิธีการเตรียมตัวในการสมัครงานเรือสำราญนะครับ มีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ที่จะรับฟังนะครับ ผมฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมพร้อมแล้วเราไปอย่างแรกที่เพื่อนๆต้องอ่าศึกษานะครับ นั่นก็คือในส่วนของตำแหน่งงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของคุณสมบัติงานนะครับ ว่าเรือเขาเนี่ยเขาต้องการแบบไหนนะครับ เขาต้องการคุณสมบัติประมาณไหนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ในการสมัครงานเรือสำราญนะครับ เกือบทุกตำแหน่งเลยนะครับ อย่างน้อยนะครับ เราควรที่จะมีประสบการณ์อย่างน้อยหนึ่งปีขึ้นไปนะครับ ทุกเกือบทุกตำแหน่งเลยนะครับ ถ้าอย่างเป็นตำแหน่งที่ ต้องใช้ทักษะนิดนึงอย่างสปาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นอกจาก คุณสมบัติแล้วก็ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ตำแหน่งงานที่เราต้องทราบแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องทราบนะครับ นั่นก็คือข้อมูลของเอเจนซี่นะครับ ว่าเขาเนี่ยมีเรือของบริษัทไหนบ้างนะครับ ที่เขาส่งเราดูแลเราเนี่ยนะครับ มีเรือสัญชาติอะไรบ้างนะครับ บริษัทไหนนะครับ เพราะว่าเราจะได้หาข้อมูลนะครับว่า character ของเรือนั้นเนี่ยเขาเป็นแบบไหนนะครับ เพราะว่าเรือแต่ละที่นะครับ เรือแต่ละบริษัทเนี่ย character เขาจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ อย่างผมยกตัวอย่างอย่างสมมติว่าเรือดิสนีย์นะครับ อย่างที่เราเคยเห็น คุ้นหน้าคุ้นตาเคยชินกันนะครับ ก็จะเป็น เด็กใช่ไหมครับ ทีมเขาก็จะเป็นแบบสวนสนุกของดิสนีย์แลนด์อะไรเงี้ยที่เราเคยเห็นบ่อยๆนะครับ เราควรที่จะรักเด็กไหม เราควรที่จะมีการ entertain ไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าทำไมเราต้องรู้ในส่วนของข้อมูลของเรือใช่ไหมครับ ในส่วนของการสัมภาษณ์งานเนี่ยเราจะได้เตรียมตัวถูกว่าเฮ้ย character เรามันเป็นแบบนี้นะ มัน เหมาะกับเรือนี้ไหม มัน match กับเรือนี้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราควรที่จะศึกษาตรงนี้เตรียมไว้ด้วย นะครับ อ่า ถัดมานะครับ ข้อต่อมานะครับ หลังจากที่เรา มีคุณสมบัตินะครับเราทราบในส่วนของตัวนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการส่งเรซูเม่สมัครเข้าไปนะครับหลังจากที่เราผ่านในการคัดกรองรอบแรกแล้วนะครับเขาก็จะนัดเราเข้าไปสัมภาษณ์นะครับ ก่อนที่จะสัมภาษณ์นะครับทุกคนนะครับที่จะขึ้นไปบนเรือสำราญนะครับเขาจะมีข้อสอบที่ชื่อว่า Marine Test นะครับให้เราทำการทดสอบก่อนนะครับเขาก็จะมีเกณฑ์วัดอยู่ว่าต้องผ่านกี่คะแนนข้อสอบก็จะคล้ายๆกับการสอบโทอิคนะครับก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ อืมประมาณนี้นะครับในส่วนต่อมาเนาะหลังจากนั้นนะครับหลังจากสมมติว่าเราผ่านในการสัมภาษณ์งานแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือรอในส่วนของสัญญาการจ้างงานนะครับระหว่างที่เรารอสัญญาการจ้างงานเนี่ยนะครับมันจะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณสามเดือนถึงหกเดือนนะครับประมาณนี้นะครับช่วงนี้นะครับเราสามารถที่จะไปเรียนอบรม เอส ที ซี ดับเบิลยู ได้นะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวรอฟังคลิปหน้าละกันว่า เอส ที ซี ดับเบิลยู คืออะไรนะครับคร่าวๆนะครับก็คือเป็นหลักสูตรอบรมความปลอดภัยเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นการดับไฟนะครับการปฐมพยาบาลนะครับเบื้องต้นนะครับตรงนี้เราต้องเรียนทุกคนนะครับ ต่อไปนะครับหลังจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของการ ยื่นเอกสารแล้วนะครับถ้าเราได้หนังสือการจ้างงานมานะครับเขาก็จะมี list ให้เรามาอีกทีนึงว่าเราต้องไปฉีดวัคซีนไหมนะครับเราต้องไปตรวจ สุขภาพที่โรงพยาบาลไหนนะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็ขั้นตอนการ process นะครับหลังจากที่เราผ่านการสัมภาษณ์งานแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงหก เดือนนะครับประมาณนี้นี่คือหลักๆคร่าวๆที่เราต้องทราบนะครับก็มาย้อนอีกทีหนึ่งนะครับก็ ศึกษานะครับ ตำแหน่งงานที่เราจะสมัครนะครับคุณสมบัติเราเหมาะไหม character ของเรือที่เรากำลังจะสมัครเนี่ยร่วมงานด้วยเนี่ยองค์กรภาพรวมเขาเป็นยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆคร่าวๆก็มีอยู่แค่นี้ประมาณนี้นะครับก็ คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูด ในเรื่องของการ เตรียมตัวในการสอบ Marine Test นะครับว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็รวมถึง เอส ที ซี ดับเบิลยู ด้วยนะครับเดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้านะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ